โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ตั้งอยู่ หมู่ 3 ตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 บริหารงานโดย นางสายสุนี เท้าน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ จำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด 8 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารการศึกษา ใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ในรูปแบบ 4 ร PDSC Model แนวคิดทฤษฎีสู่นวัตกรรม เพื่อการบริหารงานให้บรรลุเป้าหมายและมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่นำแนวคิด ทฤษฎี กระบวนการ PDCA มาใช้ในการควบคุม ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล นวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วมในรูปแบบ 4 ร PDSC Model มีวัตถุประสงค์ เพื่อแก้ปัญหาข้อจำกัดการบริหารในด้านต่างๆ ของสถานศึกษา เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ สู่คุณภาพผู้เรียนและประสิทธิภาพของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เรียนรู้ทุกเวลา ทุกสถานที่ และมีความปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 บริหารจัดการศึกษา นวัตกรรม 4 ร PDSC Model ร 1 P Plan ร่วมวางแผน โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกคน มีส่วนร่วมในการวางแผน การจัดกิจกรรม และประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เน้นประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเป็นสำคัญ ชุมชนและผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับโรงเรียน โดยการสวอตวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน กำหนดนโยบาย เป้าหมายของโรงเรียนร่วมกัน ร 2 D Develop ร่วมพัฒนา PLC แก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาครู ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนะนำการใช้เทคโนโลยีในการสอนออนไลน์ นำเสนอปัญหา หาแนวทางแก้ไข เกิดงานวิจัยในชั้นเรียน ผู้ปกครองร่วมสะท้อนผลในการจัดการเรียนการสอน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา รายงานผลให้ทราบ และร่วมกันวิเคราะห์ผล เพื่อร่วมกันพัฒนาในสิ่งที่ควรแก้ไข ร 3 S Support ร่วมสนับสนุน ชุมชนให้ความสำคัญ สนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ สนับสนุนบุคลากร ให้ความรู้กับนักเรียน นักเรียนช่วยรักษาวัสดุอุปกรณ์ ให้คงทน ใช้งานได้ยาวนาน ผู้บริหารอำนวยความสะดวก ร่วมจัดหา ดูแลครู ครูมีความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาสื่อ สร้างนวัตกรรม ร4 C Creative ร่วมสร้างสรรค์ ครูมีนวัตกรรมการแก้ปัญหาหรือพัฒนาผู้เรียน นักเรียนมีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนด โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารที่เกิดจากการมีส่วนร่วมขององค์กร โดยใช้นวัตกรรมการบริหารรูปแบบ 4 ร PDSC Model อยู่ในระดับมากที่สุด ควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนด้วยระบบ PDCA โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมในรูปแบบ 4 ร PDSC Model นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่และบุคลากรทุกคน ปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 100% และได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ดังนี้ ได้รับรางวัลด้านบริหารจัดการระดับยอดเยี่ยม Best Practice รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน และบุคลากรครูโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ทุกคน ได้รับรางวัลครูดีศรีสระแก้ว